ดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาแนะนำวิธีการอัปเกรดเนาะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เขาได้บอกวิธีการอัปเกรดโดยใช้ตัวชิกินามิที่ชื่อว่า เอ่อ ชื่อว่าอะไรแล้วนะ ที่มันเป็นตัวกลมๆอะเนาะ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมล่ะ นี่ ดารุ ตอนแรกอะเราใช้ดารุมะใช่ไหมในการอัปเกรดใช่ไหม แต่ครั้งเนี้ยเราจะมาใช้ตัวอื่นในการอัปเกรดกันเนาะ ซึ่งมันใช้ได้หลากหลายตัวนะ มันแล้วแต่ว่าใครจะประยุกต์ใช้ยังไงเนาะ แต่ของเขาอะ นี่เขาจะมาอัปเกรดตัวนี้ให้เป็น ตรงเนี้ยจะให้มันเป็นห้าแท็บเนาะ เขาจะเรียกเป็นเหรียญแล้วกัน เพราะว่าเขาก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเนาะ อืม อันดับแรก เขาก็ต้องกินตัวที่มีระดับสี่แท็บเหมือนกันเนาะ ทั้งหมดสี่ตัว นี่ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆ แบบทำให้เพื่อนๆดูว่า เออ อัพอะไรยังไงเนาะ บ้าง นี่ประมาณนี้ ตอนนี้คือเรามีตัวห้า ตัวห้าเหรียญเนี่ย เขาจะเอาไว้อัพตัวนี้เนาะ แต่ว่ามันยังไม่ครบ มันยังขาดอีกตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งเรายังไม่สามารถอัพได้เนาะ ตัวนี้ก็จะเลเวล อัพขึ้นไปจนถึงสี่สิบได้เนาะ ซึ่งในส่วนเนี้ย ก็ต้องปั้นตัวกันต่อไปเนาะ ว่าเราอะจะทำได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าว่ายังไงเขาอะขอจบการแนะนำไว้เท่านี้นะเพื่อนๆ ถ้าใครแบบมีอะไรสงสัยนะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย หรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจว่าลองมาพูดพูดคุยกันได้เนาะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ขอช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วงสนับสนุนสินค้าเนาะ ถ้าหากว่าใครชอบหรือว่าสนใจสติกเกอร์ไลน์หรือว่าอีโมจิน่ารักน่ารักเนาะ หรือว่าธีมหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สามารถยิง คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปเลือกดูได้เลยเนาะ ว่าสนใจสินค้าตัวไหนชอบอะไรยังไงเนาะ เอาที่เพื่อนๆชอบนะ นี่ ซึ่ง พวกสติกเกอร์ลายพวกเนี้ยเขาอะเป็นคนวาดเองเนาะ แต่ก็ไม่รู้โดนใจเพื่อนๆหรือเปล่า แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆบางส่วนเนาะที่แบบเข้ามาอุดหนุนแล้วก็เข้ามาซื้อเนาะ เขารู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ นั่นแหละมาขอบคุณเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบว่า ช่วยในเรื่องนี้เนาะ ถ้าว่ายังไงก็เขาขอจบการแนะนำสินค้าไว้เพียงเท่านี้นะคะ สินค้าก็จะมาใหม่เรื่อยๆเนาะ เพื่อนๆต้องเข้าไปดูเอาเองเนาะว่าชอบแบบไหน บ๊ายบาย